อยู่บนยอดดอยอินทนนท์ ซึ่งมี พระมหาธาตุสององค์คือพระมหาธาตุณ พระเมธนีดล สูงๆเนี่ยนะสูงมาก แล้วก็ยังมีองค์หนึ่งคือพระมหาธาตุณพระพลสิริ เป็นของพระราชินีนะ สององค์เนี้ยมีความโดดเด่นมากบน ยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้นะ สร้างโดยกองทัพอากาศมูลค่ามหาศาล มีพระบรมสารีริกธาตุอันนี้ บูชาพระเจ้าอยู่หัวของเรา ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยบูชา พระราชินีของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ภิกษุณีอรหันต์ทั้งหมด อันนี้อากาศหนาวเย็นมาก ดูหน้าเราเหี่ยวไปเยอะปากก็แห้ง ทั้งหมดนี้เป็นภาพที่ให้เห็นถึงความสวยงาม ที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยมา เยี่ยมชม ถ่ายเผื่อฝากไว้สำหรับคนที่ไม่มีโอกาส ขึ้นมาบนยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้ เป็น จุดเด่นของ ดอยอินทนนท์ที่มีความสูงที่สุด ของประเทศไทย นะอุณหภูมิในขณะนี้ก็น่าจะต่ำกว่า 15 องศาแน่นอน แต่ไม่มีจุดที่จะให้เราวัด หลังจากนี้ ขณะนี้มีคนที่เอาเปรียบเรานั่งรถขึ้นมาแล้ว ปล่อยให้เราเดินขึ้นมา ประจักษ์พยานเครื่องวิดีโอได้ถ่ายไว้ ทางขึ้นก็อยู่ทางด้านนี้